All my friends are heathens, take it slow.
ตอนนี้เราอยู่ที่ ศึกษาศาสตร์ตึกสามนะครับ อันนี้คือแบบสอบถามที่เราจะมาประเมินกันอันดับแรกก็คือห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยดีกว่าว่าห้องน้ำมีอะไรบ้าง มีห้องน้ำหญิงเข้าไม่ได้เอาไปดูห้องน้ำชายกัน อันดับแรกปริมาณไฟก็โอเคเนาะพอพอมองมองเห็นเวลาทำอะไร ห้องน้ำ ไม่มีทิชชู่เลย เห็นไหม ไม่มีทิชชู่เลยแต่ส่วน อุปกรณ์ก็เหมือนกับมีความชำรุดนิดนึง แล้วก็ความสะอาดบนโถส้วมก็ ก็แล้วแต่คนใช้ว่าเขาจะใช้กันยังไง ก็ ที่ขาดก็คือทิชชู่แต่ตรงนี้ก็มีพอให้สำหรับใช้นะครับแต่ก็ต้องใช้กันอย่างประหยัดแล้วก็เจลล้างมือเจลล้างมือไม่มี แต่ปกติมีนะที่นี่แต่ไม่รู้วันนี้เป็นอะไร ต่อไปที่นี่ใต้ตึกคณะศึกษาศาสตร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มาตรฐานจะผ่านอย่างที่เราตั้งไว้หรือเปล่า แสงก็ถือว่า มีพอสำหรับในการนั่งและอ่านหนังสือกับเขียนนะครับ แต่ก็ ผ่านอยู่อย่างเดียวก็คือแบบว่าอากาศถ่ายเทไปมามันทำตั้งแต่มีกำแพงนี้สร้างมา ทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกอึดอัด แต่ก็มีอากาศเย็นพอที่สำหรับในการนั่งจำนวนโต๊ะจำนวนโต๊ะก็มีมาก มีมากเพียงพอสำหรับนิสิตนักศึกษาในการนั่งรอเรียนหรือนั่งการทำงานก็พัดลมมีพร้อมความสะอาดก็ถือว่า เรียบร้อยนะครับดูจากพื้น ไม่มีเศษขยะเลยไม่มีอะไรเลย ต่อไปก็ลิฟต์ของคณะนะครับ ลิฟต์ก็ส่วนใหญ่ก็สำหรับบุคลากรและอาจารย์ที่นี่ในการขึ้นเท่านั้นเพราะว่าสะดวกไม่ต้องเดินขึ้นบันไดเสียเวลาไปสอนอย่างเราอะเราเป็นนิสิตเราเดินขึ้นไปก็ได้ เดี๋ยวรอลิฟต์มาก่อน คุณภาพลิฟต์ที่นี่ก็ตูมีความ เรียกว่าอะไรมีความช้ามากก็คือเอาไว้รอผู้โดยสารเนาะคนอื่นเขากำลังจะขึ้นด้วยไงเขามาไม่ทันประตูก็ มันทำให้สามารถรอคนอื่นได้แล้วก็ อากาศในลิฟต์ก็ถือว่าไม่อึดอัดมากเพราะว่ามีพัดลมเนาะฟังเสียงเลย อ่าเนี่ยเสียงพัดลมแล้วทีนี้ปุ่มกดอะไรก็ชัดเจนหมด อ่ามาถึงแล้วไปออกกันดีกว่า ห้องเรียนก็มีแสงเข้ามาถือว่าเหมาะสำหรับการเรียนมากเลยแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศสำหรับให้อากาศถ่ายเทและมีพัดลมดูดอากาศด้วยนู่นๆจำนวนที่นั่งนะครับจำนวนที่นั่งโต๊ะเรียนก็ ถือว่ามีความเหมาะสมแล้วก็ กระดาน สำหรับอาจารย์แล้วก็เครื่องอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับถือว่ามีความพร้อมอยู่ ต่อไปเราจะมาดูทางเดินระหว่างคณะตั้งแต่ตึกสามมาถึงตึกหนึ่งนะครับว่า บริเวณนั้นน่ะมีความสะอาดมากน้อยแค่ไหน มาถึงทางบริเวณทางเดินเนี่ยตึกหนึ่งถึงตึกสามนะครับก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าพื้นน่ะ มีมาตรฐานหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรความปลอดภัย มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับว่ามีเส้นที่แบบ จอดแล้วทำให้ เราจอดตรงกับที่เส้นหรือเปล่าจะได้ไม่ ไปชนกับคันอื่นครับลองไปดูทางเดินนะครับดูจากพื้นเนาะดูพื้น ถือว่าเวลาเดินนี่แบบผมนี่สะดุดทุกวันเลยนะผมนี่สะดุดทุกวันเลยก็ถือว่าเป็นการเตือนสติก่อนเข้าเรียนว่าเราต้องตั้งใจเรียนนะไม่งั้นเราจะสะดุดล้มตรงนี้จะไม่ค่อยมีเส้นเท่าไหร่เพราะว่ามอเตอร์ไซค์จะไม่ค่อยจอดเท่าไหร่เพราะว่าพื้นมันต่างระดับไงมอเตอร์ไซค์เวลาจอดต้องแบบเรียบพื้นเรียบเนาะ ถ้าเราไม่เรียบก็ล้มหมดคลองใกล้คณะศึกษาศาสตร์ก็แบบเป็นคลองน้ำก็ถือว่า มีความเข้มข้นของน้ำอยู่ก็ ก็ถือว่าไม่ผ่านนะเราดูจากสีน้ำแล้วก็ขยะที่ลอยก็มีเศษใบมงใบไม้มีเศษพลาสติกเศษขวดน้ำแต่ปลาก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ก็ถือว่าไม่ผ่าน เรามาดูห้องสมุดคณะศึกษาศาสตร์กันนะครับว่ามาตรฐาน ของเขาจะผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาผ่านไหม ที่นี่นะครับที่นี่เขาห้ามเสียงดังเพราะฉะนั้นเราจะพูดแบบเบาๆ ก็เริ่มจากโต๊ะโต๊ะที่นั่งนะครับมีความพร้อม มีความพร้อมเนาะมีความพร้อมแสงแสงถือว่าโอเคครับอากาศถ่ายเทก็มี air conditioner โอเค แล้วทีนี้เราไปดูอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กันว่ามีพร้อม ก็คอมคอมที่นี่ครับถือว่าได้มาตรฐานอยู่เพราะว่า มีความสะอาดเนาะมาดูมีความสะอาดแป้นคีย์บอร์ดไม่มีฝุ่นเนาะอุปกรณ์มีความทันสมัยอยู่สามารถใช้ search หาข้อมูลหรือสื่อการเรียนการสอนได้อย่าง ถูก ลักษณะและทีนี้เรามาดูที่เก็บชั้นหนังสือกันว่า ผ่านหรือเปล่า ที่เก็บห้องสมุดแรกดูนะครับ สามารถเคลื่อนที่เวลาเรา อ่านหนังสือ ถือว่าเป็นระเบียบ ไม่มากก็น้อยครับถือว่าใช้พื้นที่อย่างมีประโยชน์แล้ว มากที่สุด ก็ ชั้นหนังสือเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนังสือแต่ละเล่มนั้น มีความเป็นระเบียบ ถือว่า รูปเล่มนี้แบบไม่ค่อยผ่านนะครับเพราะว่ามีฝุ่น
งั้นก็มา
มีฝุ่นเยอะทำให้แบบเวลาใครเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยเข้ามา จับเข้ามาทำอะไรทำให้อาการกำเริบได้ แล้วก็ตัวหนังสืออักษรก็ถือว่าโอเคครับผ่านอันนี้ ก็เรียงตามลำดับตั้งแต่ A ถึง C ส่วนหนังสือที่เขาวางไว้อย่างนี้ก็คือพนักงานที่เขาทำงานอยู่ที่นี่พอถึงเวลา ใกล้ปิดห้องสมุดแล้วเขาก็จะมารวบรวบรวมมาเก็บไว้ที่นี่ ก่อนก่อนที่เราจะออกจากห้องสมุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งก็คือความสะอาดที่แถวพื้น ถ้าพื้นก็ถือว่าไม่มีขยะครับก็ ถือว่าผ่าน
โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปอันนี้คือสถานที่ที่สองที่เรามานะครับ เรียกว่า โรงอาหารกลาง
สองครับ
โอเคครับหรือว่า
บางไม้กว่าครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจข้างในกันนะครับ ตามแบบฟอร์มที่เราได้ทำมาครับ ตามผมมาครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูสำรวจร้านอาหารนะครับ ว่าแต่ละร้านมีความสะอาดหรือไม่
แล้วมาตรฐานนั้นผ่านหรือเปล่าราคาด้วยยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ที่นี่ที่เรามาตอนนี้คือ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า ร้านปิดหมดแล้วแล้ว แล้วคนอันดับแรกๆนะครับเรามาดูร้านนี้ร้านพวกนี้คือเป็นร้านแบบว่าร้านน้ำครับผมก็ถามว่าราคาโอเคไหมดูจากป้ายราคาแล้วถือว่าโอเคนะครับไม่แพงมากหรือก็ไม่ถูกจนเกินไป
บอกราคาที่ชัดเจนนะครับว่าอันไหนราคาเท่าไหร่บ้าง
ต่อไปร้านหนังโภชนาเจ้าเก่าอะครับก็คือมีป้ายบอกว่าถูกสะอาดดีอร่อยก็คือได้มาตรฐานตามที่เราต้องการเหมือนกันใช่ไหมน้อง
ครับผม แล้วเรามาดูความสะอาดของแต่ละร้าน ร้านนี้มีตู้กระจกเอาไว้ใส่อาหาร เอาไว้กันพวกแมลงพวกฝุ่น หรือว่าโอเคครับร้าน
ต่อไปห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่บางใหม่กว่านี้
ที่มัน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าจะเหมือนกับที่ตึกคณะศึกษาศาสตร์หรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าความสะอาดมันจะดีแค่ไหน แล้วมีเจลล้างมือด้วยถือว่าดีมากแต่ที่ศึกษาศาสตร์ยังไม่มีเลย ความสะอาดของขอบอ่างก็ถือว่าโอเคครับโถส้วมถือว่า <laughs> ถือว่า ไม่ได้มาตรฐานนะครับเพราะว่า ไม่มีความสะอาดเลย ถึงว่ามีแบบมีน้อยครับและอย่างตรงกำแพงนี่ถือว่าอะไรก็ไม่รู้เป็นแบบว่าแอสแท็กของแต่ละคนทิชชู่ทิชชู่ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับไม่เหมือนที่คณะศึกษาศาสตร์ และอย่างระบบระบายน้ำก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าน้ำไหลนองเต็มพื้นเลยทำให้ความสะอาดในห้องน้ำนี่แบบหมดไปเลยครับและไฟก็ถือว่าดีนะครับไฟก็เห็นชัดเจน มีพัดลมระบายอากาศแล้วก็มีช่องลมในการระบายอากาศครับผม เป็นโรงอาหารที่เรารับประทานอาหาร ถือว่ามีความสะอาดมาก แล้วจำนวนเก้าอี้กับโต๊ะก็เพียงพอสำหรับ นิสิตอาจารย์ถือว่าผ่าน
การระบายอากาศนะครับ เห็นได้ว่ามีพัดลม จำนวนเพียงพอมีการเปิดหน้าต่างให้ อากาศเข้าอากาศออกถือว่า อากาศโอเคครับโดยรวม
มาดูจุดบริการช้อนส้อมหรือภาชนะในการรับประทานอาหารจะมาดู ถือว่ามีความสะอาด มีมาตรฐานพร้อมเพราะว่ามีช่องใส่อุปกรณ์ช้อนส้อม ครบครับแล้วทีนี้มีที่ใส่เครื่องทำความร้อนก็คือหม้อต้มน้ำเอาไว้ กันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราแล้วอย่างเครื่องต้มครับนี่ ที่ใส่อุปกรณ์ช้อนส้อมครับ มีความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวเราดูพื้นกันว่ามีความสะอาดไหมโดยดูจากแม่บ้านพี่แม่บ้านที่เขาทำเนาะเขาทำทุกเย็นเลย น่าจะมีความสะอาดเดี๋ยวเราไปดูว่าสะอาดและผ่านหรือเปล่า ถือว่าโอเคนะครับถือว่าผ่านจุดวางภาชนะสำหรับเราทานเสร็จแล้วนั้นสะอาดแล้วก็มีระเบียบเรียบร้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไป ก็จุดจุดวางภาชนะสำหรับทานอาหารนะครับก็ถือว่ามีความเรียบพร้อมมีความสะอาดมีถังขยะด้วยสำหรับ พวก เศษอาหารหรืออะไรต่างๆต่อไปเป็น จุดทำความสะอาดพวกล้างมือแล้วก็บ้วนปากหรือทำอะไรก็ได้จะแปรงฟันก็ได้ครับแล้วแต่ความเหมาะสมความสะอาดของ บริเวณรอบๆถือว่าโอเคครับมีเจลล้างมือ กระจกมีความมันวาวครับถือว่าโอเค ค่ะ เรามาอยู่สำนักงานกีฬานะครับแต่เป็นอาคารเสรีไตรรัตน์นะครับสถานที่ตั้งถือว่าเหมาะสมมากครับสำหรับ เป็นโรงยิมกีฬาแล้วก็ประสานงานเกี่ยวกับด้านกีฬาต่างๆถือว่ามีต้นไม้มี อากาศถ่ายเทถือว่าผ่านครับ แต่ว่า ข้างในเนี้ยโรงยิมในกีฬาต่างๆนั้นน่ะมีมาตรฐานแล้วก็ความสะอาดหรือความ
มีความเหมาะสมเพียงใดในการที่นิสิตหรือว่าบุคลากรต่างๆจะมาใช้สถานที่นี้ครับ ตามผมมาครับ
อันดับแรกนะครับต้นไม้ถือว่ามีเยอะมาก เหมาะสมกับคำว่าเกษตรจริงๆ ส่วนความสะอาดนะครับก็พื้น ไม่มีขยะ ไม่มีขยะเลยต่อไปนะครับเป็นตัวภายใน ของอาคารสำนักงานกีฬานะครับรอบๆนี้ก็คือ มืดหรือว่าไม่ผ่านครับแต่มีป้ายนี่มีป้าย รณรงค์นะครับสำหรับนักกีฬาโดยเฉพาะเขาจะไม่สูบบุหรี่เขาจะไม่ทานเหล้าเขาจะไม่ทำอะไรที่ทำให้ร่างกายเขาเสื่อมเสียครับถือว่าเป็น สื่อที่ดีครับ
ในเรื่องของเอ่อการใช้ห้องน้ำนะครับ มีการแบ่งห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชายที่ชัดเจนนะครับ
ต่อไปเราจะไปดูห้องน้ำกันนะครับว่า ห้องน้ำของสำนักงานกีฬาเนี้ยมีความสะอาดถูกลักษณะมากแค่ไหนนี่คือห้องน้ำชายนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน แรกห้องน้ำชายล็อกเกอร์ส่วนตัวครับ ถือว่า ไม่ผ่านนะครับ แต่ไม่มีในเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ก็ถือว่าไม่เป็นไร แต่น่าจะควรซ่อมอะไรนิดๆหน่อยๆบ้างก็ดี เพราะว่านักกีฬาจะได้เอาไว้ใช้เก็บอุปกรณ์เนาะที่ล้างหน้าที่ล้างมือกันนะครับ ว่ามีความสะอาดไหม ถือว่าผ่านแต่ขาดอย่างเดียวก็คือเจลล้างมือไปนะครับเป็นโถเขาเรียกว่าโถปัสสาวะ ผู้ชาย ก็สะอาดนะครับแต่บางทีก็มีรอยรอยรั่วจากท่อตรงครับระบบระบายอากาศที่นี่ก็ถือว่า ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ถือไม่ผ่านนะเพราะว่ายังมีกลิ่นค้างอยู่เลยห้องน้ำโถส้วมครับถ่ายหนักถ่ายเบานะครับ ก็ถือว่ามีความสะอาดเนาะถูกสุขลักษณะที่เป็นห้องน้ำสำหรับ คนที่ออกกำลังกายแล้ว แล้วก็ต้องการชำระร่างกายก็ถือว่าผ่านนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามแบดมินตันกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า ข้างในนี้จะเป็นยังไงครับ สนามที่นี่นะครับมีความกว้างขวางสนามแบบห้ามมีลมเข้านะดูอึดอัดไปหน่อยแต่ว่าดูระบายอากาศก็แล้วมีพัดลมก็ถือว่าโอเคสำหรับสนามแบดมินตันเนาะพื้นตัวสนาม มีความคมชัดชัดเจนตะข่ายเน็ต มีความเป็นมาตรฐานสูงผ่านนะครับ เรามาถึงสนามวอลเลย์บอลนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสนามบาสเกตบอลด้วยอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามาตรฐานของเขานี่ ผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดู เริ่มจากเริ่มจากแสงไฟในการใช้เป็นโรงยิมนะครับ ก็การเรียนการสอนถือว่าผ่านนะครับ คือมีดวงไฟที่เยอะมาก แต่ อาจจะเปิดเฉพาะแบบว่าบางทีมีแข่งกีฬามีเรียนอย่างเงี้ยก็เปิดเฉพาะบางดวงเพื่อประหยัดพลังงานครับถือว่าผ่านสนามนี้ใช้เป็นสองสนามนะครับ ก็คือสนามบาสหนึ่งสนามวอลเลย์บอลหนึ่ง ดูจากพื้นสนามครับ มีความแข็งแรงทนทานครับ มีเส้นที่เห็นชัดเจนครับว่าอันไหนเส้นออกอันไหนเส้นเข้า ถือว่าผ่านครับทั้งสองสนามแป้นบาสนะครับมาดูแป้นบาสกันก็คือ มีความทันสมัยนะครับ ก็คือมีความสูงที่พอดี มีแป้นที่เห็นและชัดเจน มีห่วงที่ไม่ขาดนะครับ จากที่เราไปสำรวจกันมาสามสถานที่นะครับ ที่แรกคือคณะศึกษาศาสตร์ครับ ที่สองคือบาร์ไม้กวาดหรือโรงอาหารกลางสองครับ ที่สามคือสำนักงานกีฬาใกล้ๆเรานี่เอง ก็สรุปว่ามาตรฐานที่เรา ไปตรวจตรวจดูนั้น ถือว่าผ่านมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ